สวัสดีครับ บ้านเต้คอมพิวเตอร์ไอทีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กมือสองของทางร้านนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ และก็ที่มีอยู่ภายในร้านนะครับ ก็จะมีพวกสเปคทำงานพวกนี้นะครับทำงานทั่วไปนะครับ ไว้เรียนออนไลน์ไว้พิมพ์เอกสารพวกนี้นะครับ ใช้งานได้ลื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Acer Swift 3 นะครับ เป็น Core i5 นะครับ Gen 6 ตัวนี้ Core i5 Gen 6 เหมือนกันนะครับ มีหลายเครื่องนะครับ หลายเครื่องให้เลือกซะส่วนมากแบตเก็บไฟนะครับนี่ครับ ราคาเริ่มที่ 3,590 บาท ถึง 6,500 นะครับ ประมาณนี้ ประกันทุกเครื่องนะครับ 1 เดือนนะครับ เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์ให้นะครับผม ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ทางเพจนี่ครับ บ้านเต้คอมพิวเตอร์ไอทีราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ นะครับ หรือเบอร์โทร 0990675018 นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับผม